เอาเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่เรียกว่า Lucky Block War กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค เปิดกล่องแรกกันเลย ได้เลยเนาะ โอ้ชิบหายมากครับ ได้ดินเจเลย บ้าเอ้ย อุ้ย นี่ แกะบินได้ครับ ต้องมีแกะบินได้แบบนี้แหละ เอ้ย เก็บมา เอาเดี๋ยว เก็บมาดิ โอเค ด่านนี้หาอาหารยากพอสมควรนะครับ ต้องเก็บอาหาร รวบรวมอาหารไว้ เบดร็อกปะทู ปั๊บ ชื่นใจครับผม อย่างน้อยก็มีของแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวจะไปเก็บไว้ทำไมเล่า ใส่เลย ไอ้นี่ก็เอาเก็บไว้ในกล่องนี่แหละ เนี่ย แล้วก็เอามาแทนตรงนี้ดิ เดี๋ยวผมเอาทอดเก็บไว้ด้วยดีกว่า โคตรจะดี ทุบ โอเคครับ โอเค เปิด อู้ ลัคกี้โบครับผม โอเคดีมาก มี10คนนะครับ ผมว่าแมปนี้แหละเป็นแมปที่ใหญ่สุดแล้วนะครับ ใน Lucky Block War ผมว่าแมปนี้แหละใหญ่สุดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไอ้นั่น ปลาหมึกทิ้งระเบิดอะไรประมาณนั้น ขอเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อะไรเอ่ย เบสล็อก ขอบคุณมากครับ แล้วทำไมมันถึงระเบิดขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรา ขุด ลัคกี้บล็อก ได้อาหารนะครับ สบายแล้ว ขอใส่กางเกง แต่ยังไม่มีรองเท้าเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมขุดเพชรได้นี่หว่า เฮ้ย ลืมไป โอเค เก็บเพชรครับ เราจะไปเก็บเกี่ยวเพชรของเกาะชาวบ้านด้วยนะฮะ โอเค เก็บลาพิษมาเผื่อได้ใช้ครับ โอเค ไปเลย let's go let's go โอเค เดี๋ยวผมไปบวกมันเลยดีไหมวะเนี่ย แต่ว่าไม่มีบล็อกมาไปไม่ได้ครับ ต้อง Ender Pearl ว่ะเฮ้ย มันถึงจะดีมากเลยสำหรับผมนะครับ ด่านนี้คือมีทรัพยากรเยอะสุดแล้วครับ แล้วก็ เป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะฮะ เท่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ โอเค โด โอ้ ได้เท่านี้เองปะโถ มันต่อไปตรงกลางไม่ได้เลยนั่นเนี่ย ของเท่านี้เอง อุ้ย นั่นมี Lucky Sword ครับ อู้ ผ่าแล้ว ผ่าแล้ว ผ่าแล้วครับ ผ่าแล้วครับ ชื่นใจครับผม เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลย เอาดีโอเคครับมันน็อกเอาแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บ lucky sword แป๊บ นายยิงเราก่อนนะ ทำไมเราไม่เป็นทีมกันล่ะทำไมนายถึงยิงเรา เฮ้ยมันไม่ได้ยิงมันฟ้าผ่า พูดเศร้าเลยหายเศร้าเลยครับจังหวะนี้พูดผิดเอาเดี๋ยวเราจิบหายแล้วไฟอุ้ยตกอุ้ยเกือบครับเกือบตกเมื่อกี้อ๋อของอ๋อ ชื่นใจไปหน่อย ชื่นใจมากมีของขนาดนี้ กลัวตกมากเลยวะเฮ้ยไม่อยู่แล้วเกาะนี้ไฟไหม้โอ้ยไปแล้วครับไปแล้ว อยู่ทำไมครับ อยู่ทำไมไปแล้ว โอเคมีรองเท้าให้ไหมเนี่ยไม่มีรองเท้าให้ผมเลยครับโคตรจะโชคดีนะครับ โอเคLucky Sword Lucky Bow โอเค อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เฮ้ยต้นไม้นู้นอยู่ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมขอทิ้งของก่อนนะครับ ของที่ไม่จำเป็นก็ทิ้งลงไป นะฮะ ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งออกไปของที่ไม่จำเป็น โอเคทอดเอาออกไปเลย ทอดนี่ตัวดีเลยครับผมโคตรจะเกลียด ในมินิเกมนี้นะ เก็บไว้เอานี่มา มี pickaxe มีแล้วเดี๋ยวผมทำโต๊ะครับทำ ชุดเกราะเพชรดีกว่า มาโอเคเพชรต้อง10ก้อนเนี่ยเก็บไว้ทำไมเล่า ปั๊บชวบได้เลยครับ โอเคใส่เข้าไปเพิ่มเกราะได้เยอะเลยนะครับ ทิ้งลงไปครับเดี๋ยวพวกนั้นมาดูที่ดูนะครับธนูนี่ไม่สำคัญแล้ว เหลืออะไรที่จำเป็นอีกไหมเดี๋ยว ขอโยนแป๊บเพื่อความมันและสนุกปั๊บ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 โอเค ได้แล้วครับ โอเค ไปกันเถอะ เราจะไปเกาะไหนกันดีเนี่ยเกาะนั้นก็โดนไฟไหม้เกาะนี้ก็โดนไฟไหม้เอาไงดีวะ เหลือผู้เล่นอยู่5คนเองอู้นั่นไงคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นครับ ผมว่าผมอ้อมไปบวกเลยแบบเนียนๆดีไหมวะ กินกินกิน มีของมี lucky โอ้เดี๋ยวมันไม่ lucky ละเดี๋ยวโคตร lucky เลยเพชรเพชรเพชร โอเคดีมาก โอเคเพชร ชื่นใจฮะเดี๋ยวนะ มันเด้งไปไหนเนี่ยอีกก้อนหนึ่งทำไมมี3ก้อนเนี่ย อ๋อผมอ๋อมันก็ถูกแหละ ผมไปทำชุดเกราะนี่ ไอ้นั่นมีอาวุธโจมตีผมไหมนะ มีไหมนะ มีงัดออกมาเลยพวก โอ้โห ชัดเจน Lucky Bow Lucky Bow ผ่า ซ้ำด้วย Lucky Bow ซ้ำ ซ้ำ ตายไหม ตายไหม ตายไหมกูไม่ตายว่ะ โอ้โหเช็ด จะได้ลดคู่แข่งไปอีกคน นะ ผมจะลองไปให้ใกล้มันที่สุดนะครับ ตอนนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้แหละ ต่อไปละ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย สงสัยมันรีเจนเลือดอยู่นะครับ เดี๋ยวกินซุปเห็ดดีกว่า มันถึงต่อเร็วแล้วก็วิ่งเร็วด้วย มันมี speed อยู่ในตัวครับ โอเค เอ๊ะ อะไรนะ เมื่อกี้จะทีมเหรอ เฮ้ย จะทีมไหมเนี่ย เฮ้ย วิ่งกลับ วิ่งกลับ ผมกลัวมันยิงว่ะ อะไรพวก เอาแบบนี้แล้วกันให้มันตัดสินชีวิตมันครับ ถ้ามันบวกผมก่อนผมก็จะบวกคืนนะฮะ เอ๊ะ เอาเลยพวก ตัดสินชีวิตนายเลย ถ้านายบวกเราเราก็บวกนาย เอาสิ ถ้านายไม่บวกเราเราก็จะไม่บวกนาย เคไหม เราเห็นชื่อนายนะ เรารู้อยู่ นี่ไง name tag ครับ โอ้โห สเต็มตา เขาอยู่ไหนไหมครับ ที่จริงผมไปทางนู้นก็ได้นะ ทีมไม่เอ่ย เอ็น มันเหลือ3คนแล้วครับ ยังจะทีมอยู่เลยครับ ผมว่าทีมนี้มันไม่ได้เลยครับ มันต้องบวกอย่างเดียวครับ แล้วมันอยู่ไหนไปครับ ทางลงทางลัด เอ้า เอ้า อยู่ไหนไปครับ โคตรจะเนียนไอ้พวกนี้ มันมีวิทยายุทธของมันนะฮะ ช่างมันเถอะครับ หรือไอ้เดี๋ยวเราผมขอเช็คก่อน หรือไอ้เมื่อกี้มันน็อกไปแล้ว นี่มันก็อยู่แถวนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ใต้ผมเลยเนี่ย มันเนียนมากครับ <laughs> จะเนียนไปไหนวะ ไม่เป็นไรครับ ผมขุดด้วยนี่ก็ได้ ขุดขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เล่นอะไรกัน ขึ้นมา นายเล่นอะไรกับเราเนี่ย เวียนเลยมันเล่นอะไรกับผมวะครับ อยู่ข้างล่างนี่เหรอ นั่นไงใช่เลย นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยเล่นบ้าอะไรอยู่ ขึ้นมาดิลงไปทำแมวอะไร อ่ะตัดสินชีวิตเลยถ้ายิง ยิงผมครับผมก็ช่วยไม่ได้ ให้เขาตัดสินชีวิตเขาเอง เขายิงผมก็กระซวกนะครับเขาก็นึกว่าผมจะมากระซวกเขานั่นแหละ โอ้ยเพชรต้องเยอะเนี่ย ซุปเห็ดนี้ไม่สำคัญนะ เอานี้ออกโอเค ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวขอกินแอปเปิลทองแป๊บ เอ้ยอันนี้ใกล้อยู่ใกล้ผมไหมไม่ใกล้โอเคดีมาก โอเคตอนนี้ผมก็น่าจะพร้อมรบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ โอเค พี่เดี๋ยวนะ โอเคครับ ผมขาดอะไรบ้างกางเกงเพชรโอเค หมวกเพชรด้วย นะ พอดีเลยครับ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยว ปั๊บโอเค ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ เอานี้ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเผื่อได้กิน แล้วอีกคนหนึ่งมันอยู่ไหนครับ ตรงกลางแน่ๆใช่ตรงกลาง ใช่กำลังฟาร์มของอยู่แน่เลย ผมก็เลยบอกได้คำเดียวว่ากูชิบหายแล้วโอ้ชิบหายเลยครับ ไปดีกว่า เกาะนู้นครับ ซึ่งอะไรจะรอเราอยู่ไม่รู้นะฮะ ผมต้องได้ Ender Pearl สิถ้าไม่ได้นี่ผมไปตรงสู้มันตรงกลางไม่ได้เลยนะจริงๆนะครับ โอเคเอาละเว้ยเอาละเว้ย ไปลงมา ถือดาบไว้รอเลยมีของข้างล่างนี้ให้เปิดไหม มีเห็นอยู่ ขอ Ender Pearl เถอะ อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรนักหนาไอ้ NPC ขอ Ender Pearl เช็ดไม่ได้เลย เพชร เพชรก็ดีครับมี2ก้อน ก็ถือว่ายังได้อยู่นะฮะ โอเคไอ้นั่นอยู่ใกล้ผมไหมเนี่ย100 กว่าบล็อกเวนเอ้ย ใช่มันอยู่ตรงกลางว่ะผมว่ามันอยู่ตรงกลางแน่ๆ นี่คือใคร ผมไม่รู้ ผมกลัวมันระเบิดใส่ ตีไว้ก่อนครับ โอเค ต่อไปเรื่อยๆครับ เราคุรันทดเลยตอนนี้ หวังว่าไอ้บ้านนั้นคงไม่ยิงลัคกี้โบมาตอนนี้นะครับ เราต้องชนะสิ โอเค ได้อยู่ครับ โอเค คราวนี้มา มีอะไรให้เปิดไหมแถวนี้ มีบงอุ้ยบล็อกเต็มเลยครับ ดีมาก ขอ Ender Pearl เปิดไม่ได้เลย ทำไมวะ เพชร2ก้อนขอบคุณครับ ลาวาเอามาเลยชอบ วางใส่ตัวเองนี่ถึงกับแม่นมาก อะไร ซุปเห็ด เอามาแทนนี่ก็ได้ เก็บ ทุบ โอ้ lucky bow ครับ ผมไม่ต้องการโบ ผมต้องการแต่ธนู นะครับ ขอแบบรัวๆ ขอไอ้ Ender Pearl เถอะ ขอร้องเถอะ ขอร้องแหละ บล็อกสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยครับ ขอเนื้อก็แล้วกัน เนื้อหมู เนื้อหมู โอเค ไอเวนนั่นมันอยู่ไหนมะ ตรงกลาง ใช่ ตรงกลาง มันมีทางต่อไปตรงกลางไหมล่ะครับ ไม่มีเลย ผมต่ออ้อมแล้วนะเนี่ย เหมือนครั้งนี้จะยาวแฮะ เอาดีวะ มาเลย มาเลย น่าจะมีเดธแมทไว้ครับ ใช่ น่าจะมี โอเค ไปเกาะนั้นกันครับ Ender Pearl นะ อยากได้ Ender Pearl ถ้างั้นไปตรงกลางไปบวกจบเกมแล้วเนี่ย ไปครับ ไป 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 มันฟาร์มของอยู่แน่เลย ผมว่ามันต้องชุดเกราะเพชรแน่ๆ ใช่ ต้องชุดเกราะเพชร ไม่แพ้ก็ชนะเลยครับ รอบนี้ เอาดิ เอาดิวะ ผมยังไม่ชุดเกราะเพชรทั้งตัวเลย เหลือแต่รองเท้าใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปขุดเพชรตรงนี้ก็น่าจะได้แล้ว นะครับ ไป โอเค ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เพชร5ก้อนแล้วนี่ จัดได้เลยครับ นี่ครับ วาง ครับ ด่วนจี แล้วก็ได้มา แล้วก็ถอดออก ใส่ โอเค ตรงนี้ก็เป็นขอเป็นดาบก็แล้วกัน ไม่มีอะไรจะใส่ลงไปแล้วนะครับ ตรงไหนวะมันต่อมาตรงนี้ครับแล้วมันก็ปา Ender Pearl ไปนู่น เวียนเอ้ย มันอยู่ไหนวะ ตรงกลางไม่ยอมออกมาจากตรงกลางเลยครับไอ้บ้านนี้ ยังไงดีวะไงดีวะ โอเคตานี้ไม่แพ้ก็ชนะครับ รู้เท่านี้ ไปต่อไปกันเถอะ มันรอให้เราไปบวกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหตัวเองอยู่ตรงกลางนี่มันจะมาบวกแล้วเนี่ยมันมี Ender Pearl ไหม เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงแล้วเว้ย มันเริ่มจะยิงมาแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปต่อ มันเริ่มยิงมาแล้วครับ โอเค ชนก่อนนี้พอ โดด เยี่ยมผ่านยังฉลุย โอเคมีบล็อกให้เปิดอยู่นะครับเผื่อได้ Ender Pearl ขอ Ender Pearl ไม่ได้วะ ขอ Ender Pearl ไม่ได้แบบเดี๋ยว ขอ Ender Pearl ขอ Ender Pearl มันอยู่ไกลผมอยู่ใช่ไหมโอเค ยังได้อยู่ครับเดี๋ยวทุบ ใจคอจะไม่มี Ender Pearl ให้กันเลยใช่ไหม ขอ Ender Pearl เดี๋ยวขอร้องแหละมันจะได้เพชรอะไรตอนนี้ได้ครบชุดแล้วครับ เพชรเก็บมา เก็บมาเถอะไม่ต้องบ่น ขอ Ender Pearl ก็ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้ Ender Pearl เลยครับ ไอ้เวียนนั่นแหละมันไม่ยอมมาจากตรงกลางเลย ผมนี่โคตรจะเซ็ง มี lucky block อยู่ตรงนั้นหนึ่งอันนะฮะ ผมก็ขอให้แค่ว่าให้มันเป็น lucky bow เอ้ยไม่ใช่ Ender Pearl ก็พอแล้วนะครับ โอเคไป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  อุ้ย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 กลัวตกจังเลย โอเคขอให้บล็อกนั้นเป็น Ender Pearl เถอะขอร้องถ้างั้นบวกกันไม่รู้เรื่องแน่ ไปครับต่อไป ต่อไปต่อไป ด่วนจีครับ เดี๋ยวนะ นั่นไงก็มีซุปเห็ดอยู่นี่หว่ากินมันจึงต่อเร็วนะฮะ มองสว่างขึ้น โอเคดีมาก ไปไปไปเร็ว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 ขึ้นนะเนี่ย โอเคปลอดภัยไว้ก่อนครับ Safety first เดี๋ยว ขอเปิดกล่องไหนกล่องเห็นตรงนี้นะนั่นไง เปิด Ender Pearl โคตรจะชอบ เปลี่ยนเลย ชิบหายมากครับ ผมไปตรงกลางไม่ได้ เดี๋ยวเขียนก่อน I can not not go you อ้าวเดี๋ยว you come here โอ้ย night vision หมดแล้ว เอาไง มันจะเอาไงครับ ดูนี่มันจะเอาไง Come on เอาไงเอาไงเอาไง ว่าไงครับ มันว่าไง มันไม่มาจริงดิ ผมไปตรงกลางไม่ได้ด้วย ชิบหายมาก เรื่องไงครับ ผมไม่มี Ender Pearl วะ แต่มันก็รอไม่ได้จริงมาก โอ้นั่นไงมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถูกเว้ย ว่าวหรือเปล่าครับ Come on มาดี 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 เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นแล้วครับ เฮ้ย ผมไม่น่าจะวิ่งไปเลยว่ะ ต่อมาแล้ว ต่อมาแล้ว ผมเห็นบล็อกเคลื่อนที่ โอเค มาเลย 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 โอเค ตั้งบังเกอร์ ปั๊บปั๊บ โอเค มาเลยครับ มา เพื่อเป็นความ ไอ้นั่น ให้มันมาถึงเกาะก่อน โอเคครับ อุ้ย ยิงโดนตัวเอง ชิบหายละ อุ้ย เวนเอ้ย ไม่โดน กินดิวะ โอเค เพื่อเป็นอันเท่าเทียม ผมปล่อยให้มันมาถึงเกาะก่อนนะครับ แล้วผมก็จะยิง เฮ้ย ตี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  บวกบวกบวก ตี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  ตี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  ตีตีตี โอเค ชนะครับผม เย้ โอ้ รอผมไปสัก20 นาทีเลย โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ